ปิดท้ายกันที่ข่าวนี้ค่ะ ไปที่ทีมนครราชสีมายูไนเต็ดค่ะ ที่เหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10 คน มาได้ประตูชัยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ 2-1 สามารถที่จะผ่านเข้าสู่รอบ 32 ทีมสุดท้ายศึกฟุตบอลรีโว่ลีกคัพ 2021/2022 ได้สำเร็จค่ะ ที่สนามกีฬา NRRU Stadium ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมามีการแข่งขันฟุตบอลรีโว่ลีกคัพ 2021/2022 รอบคัดเลือกรอบที่ 2 เป็นการพบกันระหว่างทีมนครราชสีมายูไนเต็ดทีมอันดับที่ 2 ในศึกฟุตบอลบลูดราก้อนลีก 2021 หรือไทยลีก 3 โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ที่อยู่ในเสื้อเก่งสีส้ม เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีม The T-Rex ขอนแก่น FC ทีมอันดับที่ 16 ในศึกฟุตบอล M150 Championship หรือว่าไทยลีก 2 นะคะ ที่มาในเสื้อสีขาวโดยผลงานในรอบคัดเลือกที่ผ่านมาค่ะ ทีมนครราชสีมายูไนเต็ดก็บุกไปเอาชนะทีมศรีสะเกษ FC มาด้วยสกอร์ 1-0 นะคะ ซึ่งในเกมนี้ค่ะ ทั้ง2ทีมต่างมีการพักผู้เล่นตัวหลักนะคะที่ลงสนามไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยมาเริ่มการแข่งขันครึ่งแรกค่ะ ก็ไปได้เพียง 10 นาทีเท่านั้นนะคะ เป็นทีมหัวรถจักรพิฆาตค่ะ ที่เป็นฝ่ายได้ประตูขึ้นนำจากลูกยิงไกลอันสุดสวยของณรงค์กรบัวผัน ก็พาทีมนครราชสีมายูไนเต็ดขึ้นนำในครึ่งเวลาแรกไป 1-0 ค่ะ
พอเข้าสู่ครึ่งเวลาหลังนะคะ ก็เป็นทางด้านทีมเยือนค่ะ แก้เกมมาได้เป็นอย่างดีนะคะ เป็นฝ่ายเปิดเกมบุกเข้าใส่อย่างต่อเนื่อง จนเกมดำเนินมาถึงในนาทีที่ 80 ค่ะ ทีมเยือนได้ประตูตีเสมอ จากจังหวะที่วีรยุทธ์จารุสิงห์ผู้เล่นของทีมเจ้าบ้าน ไปชนณัฐวุฒิอาจเดชที่ลงมาเป็นตัวสำรองในเกมนี้ ผู้ตัดสินจึงเป่าให้เป็นลูกโทษที่จุดโทษค่ะก่อนที่จะเป็นทางด้าน สหัสวัตรอาสาชนะกัปตันทีมที่ยิงผ่านมือกรติเทียนขาว ผู้รักษาประตูทีมเจ้าบ้านเข้าประตูไปทำให้สกอร์กลับมาเป็นเสมอกันที่1-1ค่ะ ซึ่งก็ยังไม่พอนะคะ สถานการณ์ของทีมเจ้าบ้านต้องมาแย่ลงไปอีกครั้ง เมื่อจักรพันธ์บ่อเงินมารับใบเหลืองที่2เป็นใบแดงทำให้ต้องออกจากสนามไปค่ะ ทีมหัวรถจักรพิฆาตจึงเหลือผู้เล่นเพียงแค่10คนเท่านั้นเกมก็ทำทีว่าจะออกมาด้วยผลเสมอกัน แต่ว่าในช่วงนาทีสุดท้ายของช่วงทดเวลาบาดเจ็บค่ะ กลับเป็นทางด้านทีมหัวรถจักรพิฆาตที่มาได้ประตูชัย จากจังหวะที่ณัฐพลยิ้มประเสริฐ ลงมาเป็นตัวสำรองในเกมนี้ โดยใช้ความเร็วเลี้ยงบอลผ่านกองหลัง ก่อนที่จะยิงด้วยเท้าซ้ายทำให้บอลแสกหน้าของอภิสิทธิ์สอนเสนาผู้รักษาประตูทีมเยือนเข้าไปอย่างสวยงามขออภัยนะคะ อภิสิทธิ์สอนปัญญาค่ะ ทำให้พาทีมนครราชสีมายูไนเต็ดเหลือผู้เล่นเพียงแค่ 10 คนเท่านั้น ทำให้เปิดบ้านเฉือนเอาชนะทีมขอนแก่น FC ไปได้อย่างสุดมัน 2-1 และก็ผ่านเข้าสู่รอบ 32 ทีมสุดท้าย ฟุตบอลรีโวลีกคัพ 2021/22 ได้สำเร็จค่ะ
ต้องชื่นชมเขาก่อนนะครับ ต้องชื่นชมน้องๆทาง ขอนแก่น FC นะครับ ซึ่ง ด้วยชื่อชั้นด้วยแท็กติกด้วยประสิทธิภาพนะครับของ เรื่องของฟิตเนสด้วยนะครับเขาเหนือกว่าเราทุกประการนะครับ แต่ว่าก็ด้วยจังหวะจากโคนความสามารถเฉพาะตัวนะครับ เราอาจจะดูเหนือกว่านะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ถือว่าเหนื่อยนะครับ เหนื่อยทั้งหลายๆอย่าง แต่ว่า จังหวะสุดท้ายนะครับ เราทำได้ดีกว่า ก็ต้องชื่นชมผู้เล่นของเรานะครับ วันนี้เราก็ได้ไปต่อครับ ใช่ครับ ก็คือจริงๆโตโยต้าลีกคัพซึ่งเราตกรอบแรกตลอดเลยนะครับ จากสถิตินะครับ ปีนี้ก็เป็นความพร้อมของตัวผู้เล่นเราด้วยนะครับ แล้วก็ทำผลงานได้ถูกจังหวะถูกเวลานะครับ ปีนี้เราเข้าถึงรอบ 32 ทีมสุดท้ายได้ ผมเชื่อว่าก็ น่าจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้แฟนบอลทั่วประเทศนะครับ รู้จักเราได้มากขึ้นครับ ยินดีนะครับ ยินดีแล้วก็ณเวลานี้เนี่ยก็คือเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการอยู่แล้วนะครับ สักครั้งหนึ่งที่ได้เตะกับทีมไทยลีกโดยแมตช์อาชีพนะครับแบบอย่างเป็นทางการ ซึ่ง ทีมไหนก็ได้นะครับ ทีมไหนก็ได้ แต่ถ้าจะให้เลือกถ้าโชคดีก็ขอให้ได้ในบ้านนะครับผม
ทางนี้ค่ะ ทีมนครราชสีมายูไนเต็ดมีโปรแกรมที่จะลงสนามในศึกฟุตบอลบลูดราก้อนลีก 2021 หรือไทยลีก 3 โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือเกมที่ 9 ของฤดูกาลด้วยการเปิดสนามกีฬา NRRU Stadium ภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา อำเภอเมืองนครราชสีมา เพื่อต้อนรับการมาเยือนของทีมอันดับที่ 12 ของตาราง อย่างทีมสุรินทร์โขงชีมูล FC ในวันเสาร์ที่ 6 พฤศจิกายน 2564 นี้ค่ะ ซึ่งเริ่มทำการแข่งขันกันในช่วงเวลา 15:30 น.ค่ะ